สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่เจอกันนานเลยนะคะ สบายดีกันนะคะ ทุกคนมาค่ะวันนี้นะคะ ไม่เจอกันนะคะ มาอีกทีเจ้าตัวน้อย2 ขวบแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะนึกอยากจะกิน ข้าวหลามค่ะข้าวหลามฝีมือแม่ เดี๋ยวจะให้แม่ทำข้าวหลามให้กินสักหน่อยค่ะทุกคน แม่ก็ซื้ออันนี้มากะทิ กับหัวกะทิหางกะทิแล้วก็ได้ข้าวเหนียวมา เดี๋ยวเราจะเผาข้าวหลามกันค่ะ อันนี้แม่กำลังไอ้นี่อยู่ ทุกคนใครรู้จักบ้าง อันนี้เป็นไม้กวาด ไม้กวาดโบราณ
คนลาวเขาเรียกคนลาวเรียกหญ้าขัด
ต้นไม้กวาด หญ้าขัด อันนี้คนไทยค่ะ มันคือไม้กวาดทุกคนรู้ไหมว่าดงใหญ่มากเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แหละเดี๋ยวแม่จะไปตัดอีกเดี๋ยวฝันพาทุกคนไปตัด โอ้โหทุกคนถ้าใครนะ ไม่รู้จักนะว่าอันเนี้ยคือไม้กวาดอะคนก็มองว่ามันเป็นหญ้าแต่ถ้าคนอะมองเห็นคุณประโยชน์อะก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเนี่ยเงินทั้งนั้นเลยนะเนี่ยไปตัดมากับแม่ ตัดมาเราก็จะเอามาตากเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเอาให้ดู นี่ตากเอาไว้อย่างนี้เนาะพอเวลามันแห้งแล้วก็สลัดสลัดเขาเรียกว่าอะไรอะตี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 ให้ดอกมันหลุดใช่ไหมพอดอกมันหลุดเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นไม้กวาดแบบนั้นได้ ดงคือกว้างเวิ้งไปเลยอะค่ะ เป็นของฟรีนะ เดี๋ยวเราไปตัดกันอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้แหละ เดี๋ยวเราไปตัดกันอีก ทุกคนถ้าใครเนี่ยไม่เห็นประโยชน์ก็คือไม่รู้หรอกมันเป็นไรเนี่ย ถ้าคนเห็นประโยชน์ก็คือเนี่ยมันใช้งานได้อย่างจริง ๆ โอเค อากาศแดดร้อนมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวเราไปก่อไฟแล้วก็ไปไอ้นี่ ไปก่อกระบอกข้าวหลามกันดีก่อนนะคะ โอเค นี่ข้าวเหนียวที่เตรียมเอาไว้ แช่น้ำเอาไว้ แม่แช่ไว้เมื่อเช้านี้ แล้วก็กะทิ เดี๋ยวเราก็มีน้ำตาลด้วยทุกคน นี่ เดี๋ยวให้แม่ช่วยผสม ไม่ได้เจอกันนานมากเลย ฝันทิ้งช่องไว้นานเนี่ยทุกคนทุกครับก่อนสวัสดีครับก่อน นี่ ช่วงตั้งแต่ตั้งท้องแล้วก็จนน้อง2 ขวบไม่ได้ลงคลิปเลยทุกคน นี่น้องกายชื่อน้องกายนะ เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวหลามก่อนน้องเล่นอยู่นี่นะ โอเค นี่เดี๋ยวยายก็จะ ใส่ผสม อันนี้เป็นสูตรใครสูตรมันนะทุกคน อันนี้เป็นสูตรครอบครัวของเรา อร่อยในแบบครอบครัวของเรา <laughs> แหมผมยาวนั้นแม่นาง <laughs> ผมก็สั้นพกที่ผูกผมอันเบลเลอร์เลยคุณยาย นี่ อันนี้คือหัวกะทิเหรอ หรือว่าหาง
นี่ห่างนี่ห่าง
อ๋อ ใส่หางก่อนใช่ไหม
จะเอาแต่ไอ้ข้างนี่ขุ่นๆข้างล่างมัน
อ๋อเอาแค่ขุ่นๆ ไอหัวมันเอาไว้กรอกตรงข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวใส่รวมกันหมดนี่
อ๋อเหรอ
เนี่ยเอาเนี่ยมันนอนเห็นปะ ข้างบนมันเป็นกะทิ
นี่ยายจะเอากะทิข้างบนก่อน ที่มันเป็นน้ำจะยังไม่เอา
ข้างล่างมันจะใส่มันจะเป็นน้ำ
อ๋อ โอเค
ไว้ป่ะ ให้มันนอนแล้วเดี๋ยวค่อยตัก
ส่วนนี้ก็หางกะทิ อันนี้เขาให้ อ๋อ น้ำตาล นี่ แม่บอกว่าน่าจะมันน่าดูเลยทุกคน กะทิกี่กิโลแม่
สอง
โอ้ แม่ซื้อกะทิมา 2 กิโล
ตักดอกหญ้าออก
ดอกหญ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ โอ้ แม่บอกว่าไม่มีส่วนตายตัวจ้ะ คนๆ คนๆ แล้วก็ชิมค่ะ หวานแล้วก็โอเค
เราไม่ได้เผาขาย เราเผากินนานๆ ที
หนูไม่เคยเห็นเลยนะ หนูยังไม่ได้หยิบไปใช้เลยแม่ ใส่น้ำตาลเสร็จเดี๋ยวก็ใส่เกลือ ชิมๆ พอกลมกล่อม นี่ก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ กระบอกข้าวหลามนะคะ ซื้อมา อันนี้ซื้อเข้ามา ซื้อมาสองมัด นี่วิธีกรอกข้าวหลามของยาย ทีละกระบอกอะทุกคน เดี๋ยวกรอกเสร็จแล้วค่อยมาว่ากัน นี่ได้หลายบอกแล้ว เรียบร้อยแล้ว ไปจ้า ไปเผาข้าวหลามกัน นี่คือทีมงานของเรา
เพื่อน รู้จักเพื่อนด้วยอะ อะไรเนี่ย
นี่
ไปเพื่อนว่ะ
กี่กระบอกยายได้นับปะ เออ นั่น
มันจะทำล้มอ่ะพี่อ้า
อ่ะ นับสิ นับ นับ
นับสิ นับสิ
หนึ่ง สอง
นับสิ
หนึ่ง อ่ะนะ
อย่าตีนะ อย่าจับ
เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> No, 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 no. บรรยากาศดีมากทุกคน ดงข้าวโพด ไร่ข้าวโพดเพิ่งเก็บไป ไฟแช็กหมดทุกคน กว่าจะก่อไฟติด โอ้ มืดแล้วทุกคน ยังไม่เสร็จเลย พอดีว่าฝนมันตกแล้วฟืนมันชื้น แต่ใกล้สุกแล้วแหละ
แบบนี้ต้องลงหน่อยนะ เขี่ยไป วันนี้ถ่านเยอะดีจังเลย เนี่ยเขี่ยถ่านเข้าไป
เอาจอบ ใกล้ได้กินแล้วทุกคน <laughs> หาเรื่องให้แม่เหนื่อย <laughs> หาเรื่องให้ยายเหนื่อย ยังไม่ได้อาบน้ำเลยยาย จะกินได้แล้วนะทุกคน แต่มันยังไม่แห้งดีนะ อันนี้ยายเอามาปอกให้ดู เทสก่อน เทสก่อน นี่ ได้มาแล้ว กระบอกเล็กน่ารักน่ามุมิมากเลยอะ
ลองชิมดิ รสชาติเป็นไง
ยังฉ่ำๆอยู่นิดหน่อย